สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาขายกีตาร์ตัวนี้นะครับ กีตาร์ตัวนี้ก็เป็นอ่า รุ่นนะครับ Kimus นะครับลูกค้านะ ก็เป็นกีตาร์โปร่ง สี่สิบเอ็ด นิ้วนะตัวนี้เนาะ ก็เป็นกีตาร์ราคาย่อมเยาเนาะตัวนี้นะก็เอามาขายเพื่อนๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูงานกันเลยนะ ตัวนี้นะต้องบอกเอาตำหนิก่อนนะตำหนิเนี่ยบิดจะอ้าหน่อยนึงนะฮะ ไม่เยอะมากนะฮะบิดจะอ้าหน่อยนึงนะครับ ไม่เยอะมากนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ส่วนอ่า ด้านหลังก็จะมีอ่า binding binding แตกนิดนึงนะฮะ binding แตกนิดเดียวนะฮะไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ร่องรอยก็จะมีตามตัวนิดหน่อยนะ ด้านหน้าไม้สวยมากนะ ถือว่า อ่านะครับ เกินราคามาก ตัวนี้นะครับผมจะขายนะครับผมนะ ผมจะขายแค่อ่า แปดร้อยเก้าสิบนะครับ ฟรีค่าส่งไปเลยนะครับ งานดีๆเลยนะครับ ลูกบิดตัวนี้นะครับ เป็นฝาครอบแล้วนะครับ สวยมากเลยนะฮะอ่า ตัวนี้เล่นได้ปกตินะครับ คอสายไม่ได้สูงนะฮะ คอไม่ได้โก่งนะ เล่นได้ปกติเลย ถ้าใครซ่อมบิดเป็นนี่แหลมเลยนะ แต่จริงๆผมว่ามันมันทนอยู่นะ มันน่าจะใช้การได้อีกนานนะครับผมนะ คือเอาไปฝึกหรือเอาจะเอาไป เล่นในวงเล่าอะไรก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีปลายทางนะฮะรุ่นนี้นะ งานดีมากเลย สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สวัสดีครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นตรงสายเปิดกันบ้าง คอร์ดทาบก็สบายนะ อ่านะครับ ก็สายอะไรไม่ได้ติดเฟสหรือว่าสายสูงนะฮะ ตัวนี้สายไม่สูงนะครับลูกค้านะ โซโล่ก็ได้นะ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับภูมิใจนำเสนอนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ ฟรีแบบอ่าโอนชำระนะครับ สวัสดีครับ